ปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือพันธุ์อะไรมาตามดูกัน ปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือปลาฉลามขาวนั่นเอง ชื่อภาษาอังกฤษของมันคือ Green White Shark ปลาฉลามขาวนั้นจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นที่มีลำตัวค่อนข้างใหญ่ โดยเป็นสัตว์ที่มีแกนสันหลัง สามารถพบได้ในเขตชายฝั่งแถบทะเลใหญ่ ซึ่งมีความยาวของลำตัวยาวถึง 6 เมตรเลยทีเดียว และน้ำหนักราว 2,250 กิโลกรัม เลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังจัดเป็น นักล่าในตระกูล คาชาโลดอนที่ยังเหลืออยู่อีกด้วย ซึ่งปลาฉลามขาวส่วนมากมักจะอาศัยอยู่ใน ชายฝั่งแถบทุกมุมโลก โดยเฉพาะบริเวณอ่าวของประเทศออสเตรเลีย แคลิฟอร์เนีย หรือตอนกลางของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปลาฉลามที่ใหญ่สุดในโลกอย่างปลาฉลามขาวนี้ เรียกว่ามีความสามารถเทียบได้กับปลาฉลามสายพันธุ์อื่นๆ เนื่องจากมีอวัยวะที่สามารถรับสัมผัสพิเศษได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว โดยสามารถทำการตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ที่ถูกแผ่ออกมาจากปลาต่างๆที่อยู่ภายในน้ำ ทำให้สามารถจับเหยื่อเป็นอาหารโอชะได้อย่างง่ายดายเลย เนื่องจากมีความว่องไวสูงและรับสัมผัสได้ดีนี่เองครับ เนื่องจากมีปลาฉลามขาวที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์กินเนื้อยังสามารถไม่กินอาหารอะไรได้นานถึง1 สัปดาห์เลยทีเดียว เนื่องจากมีระบบการย่อยที่ช้ามากมายในกระเพาะ และมีอุณหภูมิร่างกายที่ขึ้นขึ้นลงลง จากสภาวะแวดล้อมโดยรอบที่ปลาฉลามขาวนั่นเองครับ ส่วนอาหารของเจ้าปลาฉลามขาวนี้ คือบรรดาปลาชนิดต่างๆ รวมทั้งแมวน้ำ เต่าทะเล สิงโตทะเล มันมักออกล่าเหยื่อที่เลี้ยงลูกด้วยนม แต่สำหรับมนุษย์แล้วเรียกว่ามีส่วนน้อยรายครับ ที่จะตกเป็นอาหารโอชาของเจ้าปลาฉลามขาวนี้ เนื่องจากมนุษย์มีมวลกระดูกไขมัน และกล้ามเนื้อที่มากเกินไปนั่นเอง จึงทำให้พระเจ้าฉลามขาวนี้ไม่สนใจที่จะกินนั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เสียชีวิตจากการโดนทำร้ายนั้นมักจะเสียชีวิตจากการเลือดออก หรือสูญเสียอวัยวะมากกว่าการถูกปลาฉลามขาวกัดกิน ทั้งตัวจนเสียชีวิตนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ได้ต่อไป สวัสดีครับ